สวัสดีครับพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะครับแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลคือวันพฤหัสที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะฮะสำหรับค่ำคืนวันนี้ผมหยิบมาฝากกันเพียงแค่ห้าคู่เองนะครับซึ่งที่ผมหยิบมาฝากเราก็จะไปในรายการของบุนเดสลีกาเยอรมันโคปาเดเรสเปนนะครับผมแล้วก็เกาโชสลาอิตาลีซึ่งคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นหน้าเอาส์บวกนะครับเปิดบ้านจับยูเนียนเบอร์ลินคู่ที่สองเวโรนาเปิดบ้านจับโบโลญญาและคู่ที่สามโคโมเปิดบ้านจับเอซีมิลานคู่ที่สี่ราซิ่งซานตันเดเปิดบ้านจับบาซ่าและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับผมบูโกสเปิดบ้านจับบาเลนเซียนะครับส่วนกิจกรรมทายสกอร์ของเราในค่ำคืนนี้ก็จะมีเพียงแค่หนึ่งคู่เองนะครับแล้วก็จะมาหน้าคู่แรกเช่นเคยสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมว่าคู่นี้นะฮะสกอร์จบที่อะไรนะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงหรือว่าเวลาตีหนึ่งครึ่งสามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ว่าให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ยังสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนเคยเลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับผมฝากท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะฮะและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูเลยครับ เรามาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็จะมาหน้าเอาส์บวกนะครับเปิดบ้านกับยูเนียนเบอร์ลินในเวลาตีสองครึ่งให้ในแคบแรกก็จะเปิดวันที่เสมอนะครับผมแล้วก็กำแพงสูงต่ำอยู่สองเมตรยี่สิบห้าโดยฟอร์มปัจจุบันของเจ้าบ้านเอาส์บวกตอนนี้นะถือว่าค่อนข้างที่จะเละเทะไปอย่างมากเลยนะครับแถมบางงานสามารถล่าสุดมานี้ยันเสมอเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นการที่บุกแพ้กับแฟรงก์เฟิร์ตที่ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านยันเสมอกับเบเมนที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็บุกแพ้กับกรักบักมาเลยครับผมที่สี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็ทางฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินนะฟอร์มถือว่าดีกว่ามากๆเลยนะครับซึ่งผลงานสี่นัดล่าสุดมานี้พวกเขาไม่แพ้กันเลยนะฮะชนะไปกันหนึ่งสามครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งซึ่งนัดล่าสุดของพวกเขาคือการที่เปิดบ้านยันเสมอไมล์ศูนย์ห้าไปนะครับผมที่ สองสอง ต้องบอกว่าพวกเขายกความมั่นใจมาแบบเต็มเปี่ยมเลยนะครับซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านเอาส์บวกนะฮะถ้าเรามาดูผลงานในบ้างพวกเขานะครับสามารถล่าสุดมานี้พวกเขาก็ไม่แพ้อีกด้วยนะฮะแต่ว่าดูจากภาพรวมแล้วนะครับผมยังไงทางฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินผมก็มองว่านัดนี้พวกเขาน่าเก็บสามแต้มมาได้แบบไม่ยากลำบากนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมขอวางไว้หน้าของยูเนียนเบอร์ลินไปที่เสมอนะครับ เราไปกันต่อในคู่ที่สองของเราเลยนะครับผมก็จะไปศึกของเกาโชเซดาอิตาลีนะครับแล้วก็จะไปหน้าของเวโรนาเปิดบ้านจากโบโลญญาในเวลาเที่ยงคืนครึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของโบโลญญาต่อที่ปปาตะกมแล้วก็ราคาสองไหลขึ้นไปหนึ่งกิกอยู่ที่ครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองเมตรถึงสองเมตรยี่สิบห้าโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านเวโรนานะครับผมตอนนี้ก็ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจออีกด้วยนะครับแถมบางงานสี่นัดล่าสุดมานี้ ก็ยันเสมอเพียงแค่หนึ่งครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งเลยนะครับผมส่วนทางฝั่งของโบโลญญาก็ถือว่าหนักกว่าเลยนะฮะซึ่งผลงานเจ็ดนัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับผมแถมยันเสมอกันถึงสามครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งเลยนะครับซึ่งฟอร์มของทั้งสองทีมตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าเรามาวัดภาษีกันแล้วนะฮะส่วนตัวผมมองนะครับว่าทางฝั่งของโบโลญญาดูดีกว่านะครับผมซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านเวโรนานะครับผลงาน สิบเก้า นัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้ชนะเพียงแค่สองครั้งเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้อีกสิบครั้งเลยนะครับผมส่วนทางฝั่งของโบโลญญาตอนนี้อยู่ในลำดับที่เก้าเลยนะครับแข่งไปสิบเก้าครั้งชนะไปเจ็ดเสมอหกแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งถ้าดูจากภาพรวมแล้วนะครับผมยังไงทางฝั่งของโบโลญญาก็ดูดีกว่ามากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้ผมต่อหน้าของโบโลญญาไปที่ปปาตะกบนะครับ เราไปต่อในคู่ที่สามของเราเลยนะครับก็จะเป็นหน้าของโคโมเปิดบ้านจับเอซีมิลานนะครับในเวลาตีสองสี่ห้าทีแฮนดิแคปแรกจะเปิดที่เสมอนะครับผมแล้วก็กำแพงสูงต่ำอยู่ที่สองเมตรยี่สิบห้าสำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านโคโมนะครับผมถ้านับแค่เฉพาะผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะซึ่งสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่แพ้กันเลยนะครับแถมชนะไปกันถึงหกครั้งและก็เสมอไปอีกสี่ครั้งและบวกกับว่าผลงานสี่นัดล่าสุดในฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็ไม่แพ้อีกด้วยนะครับชนะไปกันถึงสามครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งซึ่งนัดที่เสมอนะครับก็จะเป็นนัดล่าสุดของพวกเขาคือการที่เปิดบ้านยันเสมอกับโบโลญญาไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ทางฝั่งของเอซีมิลานนะครับผมก็ฟอร์มแผ่วลงเฉยเลยนะครับซึ่งผลงานสองนัดล่าสุดวันนี้ยันเสมอไปสองครั้งรวดไม่ว่าจะเป็นการเปิดบ้านยันเสมอเจนัวที่ หนึ่งหนึ่ง และนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับฟิออเรนติน่ามานะครับผมที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มนอกบ้านของเอซีมิลานนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าเขาขาดความสม่ำเสมอไปอย่างมากเลยนะฮะซึ่งผลงานห้านัดล่าสุดวันนี้จะเป็นการชนะสลับแพ้ไปนะครับชนะไปกันถึงสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งเลยนะฮะซึ่งพิจารณาจากภาพรวมเลยนะครับผมผมก็มองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านโคโมดูดีกว่าเลยนะครับสำหรับคู่นี้ผมวางหน้าของเจ้าบ้านโคโมไปที่เสมอนะครับ เราไปต่อในคู่ที่สี่ของเรานะครับผมก็จะไปศึกของโกปาเดเลสเปนนะครับโดยจะเป็นหน้าราซิ่งซานตันเดเปิดบ้านกับบาร์เซโลนาในเวลาตีสามตรงนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งบาร์ซ่าต่อที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าส่วนราคาสองไหลขึ้นไปหนึ่งกิกอยู่ที่สองเมตรแล้วก็แพงสูงต่ำที่สามเมตรครึ่งถึงสามเมตรเจ็ดสิบห้านะครับสำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงมากเท่าไหร่เลยนะฮะซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านราซิ่งซานตันเดนะครับผมพวกเขาเป็นทีมจากดิวิชั่นสองนะครับผมและแถมฟอร์มตอนนี้ของพวกเขาก็ยังขาดความสม่ำเสมอไปอย่างมากเลยนะครับโดยที่ผลงานสามารถล่าสุดวันนี้ยันเสมอกันถึงสองครั้งและก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งแถมนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เรอัลซาราโกซาไปอีกด้วยนะครับผมที่สามต่อสองบวกกับว่าวันนี้นะครับพวกเขาต้องเปิดบ้านจับจ่าฝูงอย่างบาร์ซ่านะที่เป็นทีมยักษ์ใหญ่เลยนะครับและซึ่งทางฝั่งของบาร์ซ่าเองนะฮะนัดล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งคว้าแชมป์กันตาหน้าของซูเปโกปาเดเอสปาญามาอีกด้วยนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถตบเรอัลมาดริดไปได้ที่สามต่อสองและบวกกับว่าการที่พวกเขาต้องออกไปเยือนในวันนี้นะครับผมก็มองว่ากำลังใจมาเต็มเปี่ยมเลยนะครับสำหรับคู่นี้ผมต่อหน้าของบาร์ซ่าไปที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ ต่อมาในคู่ที่ ห้า คู่สุดท้ายของเรานะครับก็จะเป็นหน้าบูโกสเปิดบ้านจากมาหน้าของบาเลนเซียนะครับในเวลาตีสามตรงให้ในแถบแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของบาเลนเซียต่อที่ครึ่งเมตรส่วนราคาสองไหลลงมาหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ปอปาตะกมแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรถึงสองเมตรยี่สิบห้าเลยนะครับแล้วก็สำหรับคู่นี้นะครับผมส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่าทางฝั่งของบาเลนเซียมาตรฐานของพวกเขาค่อนข้างที่จะสูงกว่าบูโกสเป็นอย่างมากเลยนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังวันนี้อาจจะดูน่าเป็นห่วงก็ตามนะครับผมแต่ว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านบูโกสนะครับผลงานสามารถล่าสุดมานี้นะครับผมชนะไปหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งเลยนะครับซึ่งผมก็มองว่าการที่พวกเขาต้องมาเปิดบ้านจากทางด้านของบาเลนเซียนะครับผมก็น่าจะลำบากพวกเขาอยู่ไม่น้อยเหมือนกันเลยนะครับแล้วบอกกันว่าคู่นี้นะฮะ head to head ยังไม่มีอีกด้วยนะฮะถ้าดูจากทรงแล้วยังไงทางฝั่งบาเลนเซียนัดนี้น่าจะเบียดชนะไปได้นะครับสำหรับคู่นี้ผมต่อบาเลนเซียไปที่ปอปาตากบนะครับ แล้วเป็นไงบ้างผมห้าคู่ผมหยิบมาฝากในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับแล้วก็ห้าคู่ผมหยิบมาฝากเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะซึ่งคู่แรกผมวางไว้หน้าของยูเนียนเบอร์ลินที่เสมอคู่ที่สองต่อโบโลญญาที่ปอปาคู่ที่สามวางโคโบเสมอนะครับแล้วคู่ที่สี่ต่อบาซ่าไปอีกหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายผมต่อบาเลนเซียไปที่ปอปาตะกมแล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์สองทีมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ